มาในส่วนของการเปลี่ยนขยะเป็นบุญกันบ้างนะคะ ซึ่งทางเทศบาลนครหาดใหญ่เองก็ได้ร่วมกับชาวนครหาดใหญ่ ร่วมใจคัดแยกขยะสุขใจได้แต้มบุญ ในกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลประจำปี 2566 ค่ะ ที่วัดมหัตตมังคลาราม วัดหาดใหญ่ใน กลุ่มงานส่งเสริมสิ่งแวดล้อม สำนักการสาธารณสุขเทศบาลนครหาดใหญ่ จัดกิจกรรมรับขยะรีไซเคิลเพื่อร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลประจำปี 2566 จำนวน 2 รอบ ในวันที่ 4 และวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา โดยมีชุมชน 103 ชุมชน โรงเรียน โรงพยาบาล ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า และประชาชนทั่วไป ภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ต่างพร้อมใจกันนำขยะรีไซเคิลเปลี่ยนขยะเป็นบุญสำหรับนำไปสมทบทุนขุดเจาะบ่อบาดาล ณ สำนักป่าธรรมิการาม ทั้งนี้กำหนดวันทอดผ้าป่าในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ วัดมหัตตมังคลาราม อำเภอวัดหาดใหญ่ในค่ะ
ด้านผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดหาดใหญ่ในนะครับ ต่างนำขยะรีไซเคิลจากโรงเรียนที่นำมาจากที่บ้านบางส่วน บางส่วนก็เป็นขยะภายในโรงเรียน ได้นำมาคัดแยกไว้นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นขยะประเภทขวดพลาสติกแล้วก็กระดาษนำมาร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล ด้านนายธานินแก้วจุรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 วัดหาดใหญ่ในกล่าวว่าสำหรับกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเป็นกิจกรรมในการสร้างการมีส่วนร่วม และสร้างจิตสำนึกช่วยกันลดปริมาณขยะ โดยเฉพาะการปลูกจิตสำนึกให้แก่เด็กและเยาวชน เห็นคุณค่าของขยะ สามารถนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และสามารถลดภาวะโลกร้อนได้
นโยบายของโรงเรียนเทศบาล 5 นะครับก็เรามีส่วนในการที่จะลดขยะนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะ ไม่นำขวดน้ำมานะครับเด็กจะนำแก้วนะครับ แล้วก็มากดน้ำที่โรงเรียนนะครับ เพื่อลด ปริมาณขวดขยะนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของขยะถ้านักเรียนเจอหรือมีมาจากที่บ้านนะครับ ก็เราจะมีที่นะครับจัดไว้สำหรับในการแยกขยะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแล้วก็กระดาษนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการนำขยะเหล่านี้นะครับไปขายนะครับ แล้วก็นำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับน้องๆนะครับ นอกจากที่โรงเรียนแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือที่บ้านนะครับ ก็นักเรียนก็จะไปบอกผู้ปกครองว่า ต้องช่วยกันคัดแยกขยะนะครับ แล้วก็ขยะไหนที่ทิ้งได้นะครับ ก็คือก็ทิ้งตามที่มีความรู้นะครับ ส่วนขยะไหนที่เรากำหนดก็นำมาที่โรงเรียนมาตามจุดคัดแยกที่เรากำหนดไว้